สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวให้ลูกค้าสั่งแล้วกันลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อ พี่อีท
อะไรนะ
พี่อีทค่ะ
คุณอีท อีฟ
อีท
อีท คุณอีทจะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรครับ
ตรงบ๊อบทุยทุย
บ๊อบทุยทุยมันมีทุยต่ำกลางสูงทุยต่ำอยู่ที่1 เดือนทุยกลางอยู่ที่2 เดือน3 เดือน
ทุยกลาง
แล้วก็ทุยสูงทุยสูงไม่เหมาะ
ทุยกลางค่ะ
โอเคทุยกลางนะ
ค่ะ
แล้วความยาวนี้จะให้ช่างใหญ่ตัดออกเท่าไหร่ดี ประมาณไหนประมาณนี้สั้นหน่อยหรือจะประมาณนี้หรือประมาณนี้กลางคอ
ประมาณ ขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะโอเค
สั้นเลยนะ
ค่ะ หรือว่า หรือว่าจะลงแล้วแต่
เดี๋ยวช่างใหญ่คิดให้ดีกว่า
อ่าค่ะ
เดี๋ยวจะสั้นไปแล้วมันจะเหินไปอีก
ค่ะ
เดี๋ยวช่างใหญ่จะตัดเป็น สีกลางแล้วกัน ก็หมุน ตัดประมาณนี้ นี่แล้วก็ตัด ยิ้มแล้วก็ตัด นี่ก็ยกชั้นที่3ขึ้น90 องศาตัดที่แทรกที่ปลาย ที่2ก็ยก90พอลูกค้าออเดอร์ ทุยเลย ทุยกลาง ครับ ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด โอเคไม่ต้องบางมากเอาแค่นี้พอ ลากชั้นที่4ขึ้น ยก45 องศาก็ตัด ตัดที่แซก คว่ำมือตัดนะ ด้านข้าง ตัด ขีดนะทีละชั้น ทีละชั้น 4-5 องศาแล้วตัด ตัดมาให้หมดเลย ทีนี้ก็อะไร เอาด้านขวาลงมา ยก 4-5 องศาแล้วก็ตัด ด้านข้าง บีลงมาเลย 4-5 องศาแล้วตัด 4-5 องศาแล้วตัด ด้านข้าง บีลงมา 0 องศาข้ามหู กด แล้วก็ตัด อัพใช้ดาวขึ้นมาเลย ใช้ดาวขึ้นมาเลย ข้างหน้าผมสไลด์ขึ้นมานิดนึงนะ ดีลงมาเลย ผมสไลด์ขึ้นมาประมาณสักปลายจมูกนะลูกค้า
ค่ะ
ตอนนี้มันไม่มีทรงเลยเลยต้องสไลด์ใหม่สร้างกรอบทรงใหม่ หนีมาข้างหน้า แล้วก็ตัดโต๊ะ ชอบบุตร หวีข้ามหัวมาก็ตัด ตัดเข้าฐานตรง ข้างหลัง ตัวนี้อัพไปดาวขึ้นเลย อัพดาวขึ้น สีมาข้างหน้าแล้วตัด ตรงๆเลย เพราะผมลูกค้าบาง เนี่ยที่ตัดตรงเพราะลูกค้าผมบาง ยกมาเชื่อมข้างหลัง สีเสยมาหลังบ้าน ยก90 องศาแล้วตัด เพราะว่าเป็นผมส่วนหน้าเราต้องยกสูงก่อน ยกขึ้น ตัด สีเสยมา แล้วก็ตัด เตรียมออก ยกขึ้น เอาออก ท้ายทอย ผมย้อนได้ไหมตัดทิ้งเลย ขนอ่อนตรงนี้ตัดทิ้ง ผมลูกค้าบิด ตอนนี้มันบิด ขวาน บิด ใช้หวีล็อกไว้แล้วก็ตัด ล็อกไว้ เอียงคอไปด้านขวาเล็กน้อย แล้วก็จะตัด ขอบของหน้าหูหลังหู แล้วก็ตัดค่ะ แล้วก็ตัดเชื่อม หน้าหูหลังหู นี่หนาก็ยก ดีขึ้นนิดนึง ค่อยๆดีพัตติ้งออก ผมลูกค้าหนา หัวไปทางซ้ายเล็กน้อย ผม หน้าหูหลังหู ค่อยๆหวีลงมาตัด ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะศีรษะนี้ เพราะผมลูกค้าก็บิดไปบิดมามั่วซั่วไปเลย ตัดบางไม่ได้หูโผล่อยู่ หูกลางอีกนะตัดบางแล้วเราต้องค่อยๆตัด ตัดให้มันเชื่อมคอนเน็กกันก็พอ ยกขึ้น ยิบที่ปลายนิดนึง ยิบ ไม่ต้องทำออกเยอะเดี๋ยวหูกลาง กลัวหูจะกลาง ทำท่าน้อยนานๆหน่อย อันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะลูกค้า เป็นความทุยไหม ทุยไปถึงแฟชั่นไอซ์แลนด์ความยาวพอดีไหม ถ้าลูกค้าสั่งตัดตอนนี้ผมว่ามันสั้นไป ลูกค้าสั่งตัดไปถูกนี่เลย ลูกค้ามันสั้นไหม สั้นไปเอาเท่านี้สวย อยู่ยาวๆไป3 เดือนใส่หน้ากากได้แล้วครับ ในงุ้มปลายยกโคนนิดหน่อยพอ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็หวีให้เข้าทรงให้เข้ารูปเข้าทรง ตรวจสอบนะ ผมตรงไหนที่มันไม่สวยก็เก็บรายละเอียด บิดไปบิดมามั่วซั่วเลย ค่อยๆตัดนะล็อกหวีล็อกไว้แล้วค่อย นะ ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 นะ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทม อยากจะตัดผมซอยผมก็จองคิวล่วงหน้าเข้ามา 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะ คิวละ1 ชั่วโมงนะครับ ช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาทหนึ่งทรงนะ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับ ที่เห็นอย่างนี้นะครับเป็นลูกค้าจริงๆช่างใหญ่ขอความอนุเคราะห์ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอสอนตัดผมนะ ไม่มีค่าตัวให้นะมีความสวยให้กับความฟรี เห็นไหมเห็นความฟรีไหม ปีกลางอยู่ได้3 เดือนตอนนี้ใส่แว็กใส่น้ำมันสเปรย์ เนี่ย ขอลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะ 0819856234 และ 0625483999 นะวันนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะลูกค้าไม่เห็นหน้านะขอบคุณครับ บ๊ายบาย